เจอแล้ว ภาพนี้แหละที่เวียร์ลบออกจากไอจีหลังประกาศวิวาห์สายฟ้าแลบ เวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศ ดารานักแสดงชื่อดัง ยอมรับเตรียมแต่งงานจริง โดยวางแผนไว้ช่วงกลางเดือน สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้กับวิกกี้ แฟนสาวนอกวงการ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าเวียร์เตรียมควงแฟนสาววิกกี้ เรียกได้ว่าทำเอาเซอร์ไพรส์ทั้งวงการและบรรดาแฟนคลับ โดยล่าสุดในอินสตาแกรมของหนุ่มเวียร์ก็มีการเคลื่อนไหวเกิดขึ้น เมื่อแฟนคลับได้เข้าไปส่องๆ และพบว่าภาพของสาวเบลล่าในอินสตาแกรมของหนุ่มเวียร์นั้นถูกลบออกไป ภาพนี้เป็นภาพคู่ระหว่างเวียร์ เบลล่าเมื่อวันวาเลนไทน์ปีที่ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือปี สองพันสิบเก้า ที่เจ้าตัวโพสต์หวานมอบของขวัญดอกไม้กุหลาบชุดใหญ่ นอกจากโพสต์นี้เมื่อปี สองพันสิบเก้า ที่เวียร์พาเบลล่าไปไหว้คุณพ่อที่จังหวัดขอนแก่นก็หายไปด้วย